ไทยโอมาน
ครับ
เกมต่อไปเมื่อกี้คีร์กิสถานบอกว่ามี
เออ
ครับ
ความเป็นไปได้
อาๆ
ที่เราจะแบบอย่างน้อยชนะ
ๆ
และมันเป็นไฟต์บังคับให้เราต้องเก็บสามแต้มในนัดแรกด้วยนะ
อ่า
อืมเมื่อกี้
เพราะว่านัดต่อไปเราเจอโอมานแต่ว่าหลายคนเมื่อกี้เอ่อมี live chat บอกว่าโอมานก็ไม่ได้ขนาดนั้นแล้วเมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าโอมานแบบเฮ้ยจริงหรือเปล่าพี่
อืม
คือ คือ คือผมอะ แล้วก็ผมเจอพี่ ๆ รุ่นเก่า ๆ
อืม
อยู่บ่อยอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ก็ไม่ค่อยกลัวโอมานนะ พี่นนท์ พี่นนท์ต้นกันยานี่ ที่ยิงโอมาน สอง ลูกเอเชียนคัพ สองพันเจ็ด อย่างเงี้ย
อืม
หรือพี่ตั้มนิรุตอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีเจอกันบ้าง มีอะไรเงี้ย โอ๊ตณัฐพร มีใครเงี้ย เขาก็จะแบบว่า คือ คือโอมานยังเป็นตะวันออกกลางที่เราสู้ได้
ค่ะ
เนี่ยผมผมก็ยังมองอีกมุมนึงเพียงแต่ว่าณปัจจุบันอ่ะอันดับเขา
อืม เฮ้ย
อันดับเขาไป แล้วก็ล่าสุดเขาชนะ
ยู เออี
เขาชนะ เออ ถึงขั้นชนะยู
ถ้า
เอ อี ว่ะแต่
ไม่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าถ้าฟังจากพี่แชมป์นะผมคิดได้อย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าใจเรามันไม่ได้กลัวหรือว่าไม่ได้อะไรเงี้ย
ยูเออีอ่ะเขาเปลี่ยนเจน อืม อ่าถูก ถูก
การเล่นแบบรัดกุมโดยที่ไม่ตื่นเต้นอ่ะ
อ่า
อืม
มันก็จะน่าจะทำให้เราพอมีโอกาสที่เ
เพราะเนื้อ
อืม
ก็บ
ตัวเราได้นะเด็กไทยเรา
เก็บเก็บผลที่ดีได้นะ
อ่า
อืม
บางทีพวกเราอาจจะกังวลเกินไปก็ได้นะเพราะว่า
ก็ก็ใช่
บางทีนักบอลเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเนี่ยคู่แข่งของเขาเนี่ย
ก็ใช่
อ่าแล้วก็
ก็คิดได้
แล้วผมว่าตอนนี้คือถ้าถ้านับจากตัวนักเตะในความคิดผมนะผมว่าค่อนข้างจะโอเคกับอิชิอิ
อ่า เพราะหลายคนเล่นกับอิชิอิมั่นใจอิชิอิอืม
มั่นใจมั่นใจในการลงแท็กติกแล้วก็การใส่แท็กติกให้กับตัวเองของโค้ช
อืม
อืม
เห็นว่าจากเกมเจอญี่ปุ่นก็ได้
เอาง่ายๆ ผม ผมถ้างั้นน่ะ มันก็ย้อนกลับไปอย่างเดียวแหละ สิ่งที่ทำให้เราไม่มั่นใจคือ คือการเตรียม การเตรียมความพร้อม
การเตรียมตัว
เกมตก
การเตรียมตัว
ของเรามันไม่
เท่านั้นเอง
น้อยไปหน่อย
ถูกไหมล่ะ เออ เท่านั้นแหละ คือถ้าคุณไม่มีเกมตกค้างนู่นนั่นนี่เข้ามาเก็บตัวก่อนเจอบินบินไปเจอญี่ปุ่น เจอญี่ปุ่นเสร็จกลับมาหรือไม่กลับบินเข้าอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่เราคุยกันเนี่ย
กลับมาแล้วเก็บกันด้วยกันยาวๆไปเลยอะไรเงี้ย
แล้วแล้วแล้วไป ไปเลย มันต้องไปแล้วไปอยู่กาตาร์ในที่พักเยอะแยะ
แต่ ค่าค่าโรงแรมมันแพงไม่ใช่
ก็ใช่ไง ก็มันเป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องของการจัดการบริหารไง
จริง ถ้าถ้าถูกถูกถูกผมเคยไปนะ
เอาถูกป่ะ อ่า
แบบไกลๆลิบๆจากไอ้สนามแข่ง
ก็นอนคาฟูอ่ะ เมื่อก่อนมีคาฟูอยู่เออ
ห้าพัน
กาตาร์ใช่ไหมโหโรงแรมแพง
ใช่
แพงมากไกลๆลิบๆเลย
เออ ใช่
แต่ว่าอืม
นี่แหละ มันเลยกลายเป็นว่าเรื่องการเตรียมทีมอ่ะ มันเลยทำให้เราไม่มั่นใจ
เออ
อ่า
เออ
แต่เราไม่รู้นะว่าในแคมป์เอาจริงๆเนี่ยอิชิอาจจะมีเรื่องของการกระตุ้นการใช้จิตวิทยา
อืม
อืม
ว่า
อืม
มันอาจจะมีอะไรที่เราไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าก็ในเรื่องของการเตรียมทีมมันได้เท่านี้เราก็ต้องไปเท่านี้แล้วกัน
อืม
อ่า
แต่เกมกับโอมาน
อืม
พี่แชมป์มองว่ายังไงเพราะว่าเมื่อกี้ก็มีบอกว่าเอาก็คีร์กิสเขาก็ไปชนะโอมานมานะ
ก็ มัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
มันมันวนแล้วก็มีคีกิสแพ้มาเลมันวนมัน
อืมอืม
อ่ามันวนมันวนมันเกิดขึ้นได้
เกิดขึ้นได้ คือคืออย่างงี้ย้อนกลับไปนิดเดียวจากเบรกเมื่อกี้คือคีกิสเนี่ยพี่ย้ำก็ยังมองว่าเนื้อตัวผู้เล่นอ่ะคุณภาพอ่ะคุณภาพของตัวผู้เล่นไทยไม่ไม่เป็นรองหรอก
อืม ไม่เป็นรองเขา
อ่าแต่
อืม
เนี่ยแหละการเตรียมกับความพร้อมเพราะฉะนั้น
ควรคือเป็นโอกาสที่จะชนะได้
ควรก็คือถ้าจะชนะก็ต้องคีกิส
อืม
คีกิสโอมานก็ห้าสิบห้าสิบอ่ะ
ห้าสิบห้าสิบคือไม่แพ้แล้วกัน
อืม
มีเสมอมีชนะ
อ่าโอมานควรเล่นแบบไหนกับโอมาน
ผมก็ยังไม่เชื่อว่า ผมก็ยังไม่เชื่อว่าโอมานดีกว่าไทยขนาดนั้น แต่ก็ควรเล่น
อืม รัดกุมอ่ะ
แบบรัดควรเล่นแบบรัดกุมทั้งสามเกมสำหรับผมนะฮะ
รัดกุมไว้ก่อน ใช่
อืม
สำหรับผมนะผมมีความรู้สึกว่าอิชิอิไม่ควรที่จะมั่นใจในการเดินหน้าลุย
ทั้งทั้งสามเกม
อืม
อืม
ขนาดนั้นอืม
อืมอืมอืมต้องต้องห่วงพะวงหลังไว้หน่อย
แต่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 ไอการเล่นรับแบบอดทนเนี่ย เราย้อนกลับไปดูการเล่นกับญี่ปุ่นอะ
อืม
น่ะ
เราทำได้ดีในในครึ่งหนึ่งอ่าเราทำได้ดีในครึ่งหนึ่งคุณไม่ต้องไปมองว่าญี่ปุ่นเขาชุดนั้นชุดนี้ไม่เป็นไรเราก็
ครึ่งแรก
อืมอืม
เราถือซะว่ามันคือครึ่งหนึ่งที่เราทำได้ดี
อืม
อืม
แล้วถ้าคุณย้อนกลับไปลงรายละเอียดว่าลูกแรกที่เราเสีย
อืม
พี่อุ้มตัดบอลได้ปุ๊บแล้วจะไปสู่เกมรุก
อืม
คุณย้อนกลับไปดูได้เลยนะ
อืม อืม
แล้วมันโดน
โดนตัดอีกทีนึงใช่
ทับกลับมาอีกทีหนึ่งย้อนสอนกลับมาอีกทีหนึ่ง
ตั้งตั้งทัพไม่ทัน
นี่แหละ
อืม
มันแค่นี้แหละ
ต้องระวังดีๆ
อ่านะฮะ
อืม
ต้องระวังดีๆ
อืม
นะคะ
ต้องระวังดีๆนะ
อ่ะเพราะ
อืม
ครับอ่ะ
ว่าสนะเท่ากับว่าโอมาน
แต่ต้องผ่าน
ก็อย่างน้อย
นี่เราพูดนี่เราพูดนี่หกแต้มเลยแล้วเนี่ยสี่แต้มนี่เข้ารอบแล้วเนี่ย
สมมติสมมติว่าสี่สมมติว่าสี่
วันนั้น วันนั้นอ่ะสมมติว่าสี่
อ่า
กะนัดสุดท้ายเจอกับซาอุ
คือซาอุพูดด้วยความเป็นจริงว่า
ซาอุตอนมาเจอกับเราเขาน่าจะลอยลำไปแล้ว
อืม ถ้าเผื่อเขาแบบจอยเปล่าปล่อยจอย
แต่แต่ซาอุซาอุเนี่ย
เอ่อไม่น่าจะพลาดแล้วแหละซาอุ
มันจะมีอยู่ช่วงพิโก้อะช่วง
ชนะ ชนะอาเจนนะ
อ่ะถูกไหม <laughs> ใช่ช่วงคือเขาวันชนะกับเจงเขาก็เล่นด้วย
สุดยอด
ด้วยความวินัยของเขาใช่ไหมอ่าตอนยุคพิโก้ที่จำได้ไหมที่ที่เราควรจะมีแต้มที่จะเสมอซาอุอ่ะแล้วสหรัฐไปเกี่ยวแล้วเสียจุดโทษแบบคาใจคนไทยอ่ะ
อ่า อ่า
อืม
แล้วก็มีสองเกมก่อนหน้านั้นที่ผมว่าเราเล่นกับซาอุแล้วมันเหมือนสู้ได้
อืม
อืม
แต่สุดท้ายเราแพ้อยู่ดี
ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ก็ต้องพูดตามความเป็นจริงว่าพอท้ายสุดเนี่ย
รายละเอียดในเกม
อ่าเราอาจจะรายละเอียดในเกมเรายังเรายังเป็นรองซาอุแล้วก็มัน
รายละเอียดในเกม
อืม
ผูกเขาเรียกมันผูกขาดกันอยู่
อ่า
อ่า
อืมงูเหลือมกับเชือกกล้วยอยู่ก็อาจจะต้องก็ต้องคิดเป็นศูนย์แต้มไป
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเราก็ต้องกำหมัดแล้วก็ชูมือเอาไว้
อืม
แต่
แบบนี้แล้วก็บอกสู้ๆ
แต่ถ้าได้อะไรมากกว่านั้นก็คือกำไรเลยนะ
แต่เขาให้อันดับสามดีที่สุดเลยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันดับสามดีที่สุดสี่จากหก
สี่ทีม
สี่ทีมอืม
จากหก
สี่จากหก
อืมคือ
คือ
ซึ่งถ้าถ้าสมมุติว่าเราชนะหนึ่งเสมอหนึ่งตามที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ย
มันแทบจะการันตีอันดับสามอยู่แล้ว
แทบจะการันตี
อืม
อืม
รอบสิบหกทีมอยู่แล้ว
อ่าแทบจะดีที่สุดสี่ทีมด้วยอืม
อืม อืมนะคะคือเอาง่ายๆ
ใช่นะครับอ่ะ
คือต้องเล่นอย่างรัดกุมในเมื่อไปแบบอย่างนี้ มันก็ต้องตั้งสติให้ดี
ขอสักสี่แต้มอ่ะ สามนัดขอสี่แต้ม
อืม
ได้ได้เข้ารอบน็อกเอาท์แน่
แล้วแล้วมันจะอวยได้ต่อว่าอ่ะสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยพอมีนาไปเจอเกาหลีใต้เนี่ยเกาหลีเราไม่รู้ล่ะเราจะแพ้ญี่ปุ่นเราจะอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
แต่เวลาเจอเกาใช่บอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยในในในฟีฟ่าเดย์มีนาเนี่ยแต่ว่าถ้าเราจะชนะทีมใหญ่ได้สักทีมหนึ่งในเอเชียเกาหลีจะเป็นทีมนั้นที่โดนเรา
อ๋อฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก อืม
อ่
โอ้
คุณสังเกตดูเด็
า
กี่กี่ทีกี่รอบแล้ว
อ่าอ่า
ขนลุกเลยเนี่ย
อ่าถูกไหมล่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็อยู่มัน
วันนั้นน่ะคุยกับใครนะ
อ่า
มันก็อยู่กับเอเชียนคัพนี่แหละ
เขาบอกให้เอาแบบสมัยพี่
อืม
เนี่ย
ดุสิตอะไรอย่างเงี้ยไปนั่งดู
ผมบอกแล้ว
เออพี่พี่พี่วัง
ดู
ผมกำลังจะเคิร์มตามพี่
นี่ผมพูดผมพูดปุ๊บนี่โค้ชวังโทรตามเลยนะ
ผมกำลังจะเคิร์มตามพี่
อ่า
ก็มีคอมเมนต์ทักมาเลยว่าซีนอย่าเจิมเห็นไหม
อย่าพึ่งซีนอย่ายุ่ง
อ่าไม่เจอผมถามเฉยๆ
ซีนไม่ต้องยุ่งอะไร
ผมถามเฉย
คือคือทั้งนี้และทั้งนั้นในความเป็นจริงเราต้องยอมรับสุดท้ายมันก็ย้อนกลับไปว่าถ้าเราไม่พร้อมจริงๆอ่ะ
ๆอ่า
อืม
อ่า
ผลการแข่งขันที่มันออกมาแล้วมันอาจจะไม่ดีเอาซะเลยเนี่ย
อืมอืมอืม
มันก็ต้องยอมรับแล้วมันก็ต้องมีคนรับผิดชอบอ่ะสำหรับผมอ่ะ
อืม
อ่า
อ่าไม่ว่าใครก็ตาม
อ่ะ